Elrond กำลังพุ่งแรงมากๆเลยนะครับสวนตลาดสวนทุกตัวเลยนะฮะ แล้วทำไมมันถึงพุ่งแรงทำไมมันถึงน่ากาว เป้ามันเท่าไหร่สำหรับโบเนี่ย เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดให้ทุกคนฟังกันนะครับ Here we go! สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะครับ เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงข่าวคราวของเจ้า Elrond มาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะฮะ ว่ามันน่าสนใจขนาดไหน แล้วเราควรจะเตรียมตัวยังไง เราไม่ควรตกรถหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ ทุกคนจะได้ฟังสาระดีๆกันนะฮะ และก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับและถ้าหากว่าใครอยากจะ support โบเนี่ยก็สามารถกดปุ่ม join ตรงนี้ได้เลย ให้ค่าขนมโบ ซึ่งในอนาคตโบจะเปิดกลุ่ม member ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาจอยได้แต่รับจำนวนจำกัด และใครที่ให้ค่าขนมโบก็จะได้สิทธิ์เข้าก่อนนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้โบก็จะมีข่าวสารบอกเพื่อนๆเรื่อยๆนะฮะ พวกข่าวต้นสายอะไรก็ตามนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นข่าวเกี่ยวกับ Maiar Dex Elrond เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเข้ามาทันตอนที่โบประกาศใน Community ของ YouTube เนี่ย ก็จะได้กำไรถึง เจ็ด เท่าเลยนะฮะ เจ้าเหรียญ MEX เนี่ยพุ่งขึ้นมาสูงกว่าตอนนั้นประมาณ เจ็ด เท่าแล้วนะครับแต่ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากการที่ Elrond เนี่ยล่าสุดเขาเปิด Maiar Exchange นะครับ ความหมายคือเปิดตัว DEX Decentralized Exchange ตัวแรกบน chain ของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนโดย Official Elrond เลยนะฮะ และยอด ที วี แอล ตอนนี้นะครับ หรือว่ายอดเงินฝากทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ เปิดได้ไม่กี่วันเองนะครับ ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะฮะ ยอดเงินฝากเยอะมากนะครับ แล้ว Market Cap ของเขาเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาถึงประมาณ สองพัน กว่าล้านดอลลาร์นะครับ Market Cap ตัวนี้คือ Market Cap ของเจ้าเหรียญ MEX หรือว่า Maiar Exchange นะครับ ไม่ใช่เหรียญ Elrond นะ เหรียญ Elrond เนี่ยตอนนี้ Market Cap อยู่ประมาณ แปดพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ถามว่าสูงไหม โบคิดว่ามันยังเพิ่งเริ่มต้นนะฮะสำหรับโบนะครับ และนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราจะมาพูดถึงการเติบโตของเจ้า Maiar Dex ก่อนนะครับ เจ้า Maiar Dex เนี่ยเขาเปิดตัวมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเข้ามาดูตรง Community ตรงนี้ของโบเนี่ย โบก็ได้ประกาศเกี่ยวกับการเปิดตัวของเขาประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาเหรียญหรือว่ายอด Market Cap ของเจ้าเหรียญ Maiar Dex เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง แล้วราคาเหรียญเนี่ยก็ต่ำกว่าณปัจจุบันประมาณ เจ็ด เท่านะครับ อ่ะเจ็ด เท่าเลยเนาะ ก็ถ้าเกิดเข้าตอนนู้นปุ๊บก็ได้ประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ขายของอีกแล้วจะขายอะไรเยอะแยะ คนดูรำคาญนะครับ ไป งั้นเรามาเริ่มกับเรื่องแรกเลยนะฮะ ว่าเจ้า Maiar Dex เนี่ย นอกเหนือจากการที่มันเติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ล่าสุดเนี่ย Elrond ประกาศอัดฉีด หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์เข้า Liquidity Incentive Program นั่นเองนะครับ ไอ้ Liquidity Incentive Program เนี่ย มันแตกต่างจากการอัดฉีดเข้า chain หรือว่าการเป็น Ecosystem Fund นะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็น Liquidity Mining Reward นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย ตรงหน้าฟาร์มเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าผลตอบแทนของ Elrond เนี่ยโคตรน่ากาวเยอะโคตรๆนะฮะ ถึงแม้จะมีเงินฝากเข้าไปเยอะขนาดนี้เนี่ย แต่ว่าผลตอบแทนหรือ เอ พี อาร์ ก็ยังสูงอยู่ดีนะครับ มี สอง ปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือ reward ที่เขาให้เนี่ยเขาจะมีการล็อกส่วนหนึ่งเอาไว้แล้วค่อยให้คุณเคลมนั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าคุณเอาเงินไปฟาร์มแล้วคุณถอนก่อนเนี่ยคุณก็จะโดนหักเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าฝากเข้าไปฟาร์มเนี่ยต้องฟาร์มอย่างน้อยประมาณ สี่ถึงห้า วันเนาะเนี่ยดูตรงนี้ดูเงื่อนไขดีๆนะฮะอันนี้โบพูดเสริมๆเฉยๆนะครับอ่ะและอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ เอ พี อาร์ เพิ่มก็จากไอ้ liquidity incentive ตรงนี้นั่นเองนะครับก็เป็น incentive หรือว่าเป็นแรงจูงใจให้ผู้คนที่เขาเข้ามาเพิ่มสภาพคล่องให้กับแพลตฟอร์มเนี่ยได้รับผลตอบแทนมากขึ้นนั่นเองนะครับแปลว่าถ้าหากว่าไอ้ตัวนี้มันหมดไปเนี่ยหมายถึงไอ้ตัวนี้เนี่ยมันหมดไปเนี่ย เอ พี อาร์ ก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับแต่ว่าทางทีมเขาเนี่ยก็มีการวางแผนกระจายผลตอบแทนนะครับซึ่งไอ้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้จะออกมาตุ้มเดียวภายในเดือนเดียวเลยนะครับเดือนแรกเนี่ยเขาปล่อยให้ประมาณ สองร้อยแปดสิบสอง ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับและเดือนต่อๆมาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอันนี้ก็ตามสภาพนะเขาจะทำการคำนวณนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ผลกระทบของการแจก reward เนี่ยมันจะไปกระทบกับเจ้าเหรียญ เอ็ม อี เอ็กซ์ หรือเหรียญ เอ็ม อี เอ็กซ์ นะครับไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าเหรียญ Elrond เนาะไอเหรียญที่เขาแจกนี่เป็นเหรียญ เอ็ม อี เอ็กซ์ นั่นเองแต่ว่าถ้าหากคุณไปฟาร์มคุณ dump เหรียญเรื่อยๆเนี่ยไอราคาที่ต้องเป็นห่วงเนี่ยคือเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญ Elrond นั่นเองนะครับแต่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Ecosystem Elrond นั่นเองนะฮะถ้าให้โบพูดตรงๆนี่เพิ่งจะเริ่มนะครับสำหรับ Ecosystem เขานะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ เอ วักซ์ เนี่ยเขาก็เคยประกาศการอัดฉีดเงินเข้า Ecosystem ของเขาดึงดูดให้มีคนเข้ามาพัฒนา D Application บน chain ของเขานั่นเองเจ้า Fantom ก็เคยเช่นกันนะครับประมาณตอนปลายเดือน แปด นะฮะอัดฉีดทั้งหมดประมาณ สามร้อย กว่าล้านดอลลาร์นะครับ Polygon ก็เคยเช่นกันนะครับตอนต้นปีนะฮะอัดฉีดทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับแต่เจ้า chain Elrond เขายังไม่ได้ทำการประกาศเลยนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีการประกาศครั้งหนึ่งคือเป็นการประกาศโดย Venture Capital นะครับนี่ไม่ใช่โดย Official Elrond นะฮะอันนี้คือ Venture Capital หรือว่า วี ซี เนี่ยมาเสนอ Elrond เองว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากจะ support คุณด้วยเงินทั้งหมด สิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับให้คุณนำไปพัฒนา The Application หรือว่า Ecosystem Fund ของคุณเองนะฮะก็เป็นการยื่นข้อเสนอให้กับนักพัฒนาหรือ Developer ที่สนใจจะเข้ามาพัฒนาใน Elrond นั่นเองนะครับซึ่งไอ้เงินส่วนนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจาก Elrond เองนะฮะแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่ง Elrond ประกาศอัดฉีดขึ้นมาเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เราสามารถเล่นและจับตามองได้นั่นเองนะครับโอเคนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องกาวๆเรื่องหนึ่งที่โบเล็งเอาไว้เก็งกำไรนั่นเองนะฮะแต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆดู your own research นะครับมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดก็ได้นะฮะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของโบเองนะครับและเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสงสัยว่าเอ้ยแล้วปัญหาของ Elrond ตอนนี้คืออะไรนะฮะเดี๋ยวโบจะพูดให้ฟังนิดนึงนะครับคือ Elrond เนี่ยปัญหาของเขาณปัจจุบันเนี่ยเป็นปัญหาเดียวกับสิ่งที่โบเคยมองเห็นเจ้า chain Solana เมื่อประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้วนะครับนั่นก็คือ the application บน ecosystem ของเขายังน้อยนั่นเองนะครับเรายังไม่เห็นทิศทางที่แน่ชัดนะครับสองก็คือเจ้า wallet ที่ใช้งานเจ้า ecosystem ของเขามันยังยุ่งยากนั่นเองนะครับคือมันต้องมี native wallet ของตัวเองเจ้า Elrond Web Wallet หรือว่าจะเป็นเจ้า Maiar DeFi Wallet หรือว่าจะเป็นเจ้า Maiar App เนี่ยทุกตัวมันยังมีการใช้งานที่ดู advanced นิดนึงยังใช้งานยากเข้าถึง mass ได้ยากนั่นเองนะครับ แต่ในอนาคตโบเชื่อว่าเขาจะพัฒนาให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาแค่นั้นเองนะฮะ แปลว่าไอ้ gap พวกนี้เนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่สามารถก้าวข้ามได้ไม่ยากเลยครับ เพียงแต่ณปัจจุบันเขายังทำได้ไม่ดีเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องกังวลที่โบอยากจะให้เพื่อนๆลองคำนึงไว้แล้วกันนะครับว่าเฮ้ย wallet มันยังไม่ดีอ่ะ คนมันจะเข้ามาเล่นใน DeFi Ecosystem ของเขาเนี่ยมันก็ต้องยุ่งยากนิดนึงอ่ะ อันนี้ก็คือความเสี่ยงนะครับ แต่ส่วนตัวโบมองว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ก้าวข้ามได้ไม่ยากนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ข้ามแล้ว อ่ะมันก็เหมือนกับเจ้า chain Solana ตอนแรก wallet โคตรง่อย โอ้โห DApp โคตรกาก User ยู ไอ โคตรกระจอกนะฮะ พูดตรงๆมันอย่างนั้นจริงๆนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ตัว Product ตัว chain เองนะครับ ว่าเขามีจุดเด่นยังไงเนาะ ส่วนใครที่สนใจว่าเฮ้ย Elrond มันมีจุดเด่นยังไงทำไมมันถึงน่าสนใจอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนเนี่ยตกข่าวเรื่องนั้นก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ของโบได้นะฮะ ตัวคลิปนี้โบก็จะอธิบายเกี่ยวกับ Elrond แล้วทำไมโบถึงกาวตัวนี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้างอ่ะก็สามารถเข้าไปชมได้เลยนะฮะ เวลาไม่กี่นาทีก็เข้าไปชมขับรถอาบน้ำอะไรก็ดูไปนะครับ ได้ความรู้นิดหน่อยก็ดีนะฮะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ <laughs> ส่วนหลายๆคนก็คงจะรอเวลานี้ใช่ไหมครับ ว่าอัตราการเติบโตหรือเพดานการเติบโตของเจ้า Elrond จะเป็นขนาดไหนนะครับ มุมมองส่วนตัวนะฮะ นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งไม่ได้แนะนำนะฮะ โอ้ยเลขสวยอะสี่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  <laughs> โอเค เจ้ามูลค่าตลาดของ Elrond เนี่ยนะปัจจุบันยังน้อยกว่า Polygon Matic Algorand แล้วก็ chain ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Terra เอ วักซ์ อะไร Polkadot น้อยกว่าทุกตัวเลยนะครับ และส่วนตัวโบรู้สึกว่าเขามีจุดเด่น มีความน่าสนใจ มีความแปลกแยก และที่สำคัญคือ chain ของเขารองรับ อี วี เอ็ม ด้วยนั่นเองนะครับ หรือว่ารองรับ Ethereum Virtual Machine นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยโบต้องรอดูว่าเขาจะสามารถ integrate เจ้า MetaMask เข้ามาใช้งานบน chain เขาได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าหากทำได้เนี่ยโอ้โห มันน่าตื่นเต้นมากๆนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยโบมองว่า Market Cap ของ Elrond เนี่ยควรจะติด top สิบ นะฮะ ควรจะติด top สิบ ในมุมมองส่วนตัวของโบนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะ มูลค่าตลาดของเขาอยู่ที่ แปดพัน กว่าล้านดอลลาร์ถูกต้องไหมครับ ไหนไหนไหนหายไปไหนแล้ว นี่อยู่ที่ แปดพัน กว่าล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าหากจะให้ติด top สิบ เนี่ยก็จะต้องขึ้นมาแซงหน้าเจ้า เอ วักซ์ หรือว่าขึ้นมาประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับ ถ้าเราคูณลวกๆเลยเนี่ยก็ประมาณ สี่ เท่าเนาะ เออ สี่ เท่าก็ขึ้นมาอีก สี่ เอ็กซ์ แต่ส่วนตัวถ้าเป้ากาวของโบเลยเนี่ยก็คงจะขึ้นไปเทียบเท่ากับเจ้า chain Solana ได้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ยังต้องมีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับ Bitcoin นั่นเองนะครับ ซึ่งมูลค่าตลาดคริปโตตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า trillion ดอลลาร์นะครับ ก็ในมุมมองส่วนตัวโบเนี่ยโบคิดว่าไอ้ market cap พวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะดันพุ่งขึ้นไปสูงกว่านี้แน่นอนนะครับ ถ้าหากว่ามูลค่าโดยรวมของเขาเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าสภาพตลาด Bitcoin มันดีนะฮะ ทุกอย่างมันแนวโน้มดีไปหมด ไอ้พวกนี้มันพุ่งไม่หยุดอยู่แล้วครับ แบบว่ามันต้องดึงเพดานการเติบโตพุ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับทำให้โบรู้สึกว่าถ้าหาก Market Cap ของ Elrond เนี่ยจะไปเท่ากับเป้า Solana นะตอนนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งถึงเวลานั้นเนี่ย Solana อาจจะขึ้นไป Market Cap เท่ากับ Binance หรือว่ามากกว่า Binance นิดนึงแล้ว Binance ก็อาจจะพุ่งขึ้นไปมากกว่านี้ประมาณเท่าตัวอ่ะเรานึกภาพอย่างนี้เนาะเพดานการเติบโตมันก็อัพขั้นกันหมดเลยนะฮะเพราะว่ามีเงินไหลเข้ามาในตลาดคริปโตมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากมันเกิดขึ้นในทิศทางที่สวนทางกันเนี่ยโบก็มองไว้ว่าเฮ้ย Elrond ก็คงจะเติบโตได้อีกสัก สองสาม เท่าอะไรเงี้ยอ่ะมันก็ต้องรอดูกันไปนะครับว่าสภาพตลาดเป็นยังไงส่วนตัวโบยังฝากความหวังไว้กับ Ecosystem ที่ยังไม่เกิดนะครับบน chain Elrond เรายังไม่เห็น เอ เอ็ม เอ็ม Dex ตัวอื่นๆเกิดขึ้นเรายังไม่เห็นพวก Play to Earn มาอยู่บน chain Elrond เรายังไม่เห็นอะไรเลยนะครับแค่ Maiar Dex ตัวเดียวก็ดัน Market Cap ดันความ FOMO ได้ขนาดนี้เลยนะเราต้องจับตาดูใกล้ๆนะครับและจริงๆมันก็เริ่มมี NFT Marketplace เปิดแล้วเช่นกันนะครับแต่ว่าไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าตัวไหนจะปังตัวไหนจะ scam นะครับโบก็เลยไม่กล้าทำคลิปพูดถึงทีนะฮะแต่ถ้าหากใครเป็นเพื่อนๆใน member ของโบเนี่ยตอนนี้โบก็เคยพูดไปประมาณห้าวันที่แล้วนะครับว่าเอ้ยตัวนู้นตัวนี้มีความน่าสนใจนะลองไปจับตาดูแต่ก็คือมีความเสี่ยงมากๆเช่นกันนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลอง research กันเองด้วยนะครับทุกอย่างนี้มันยังใหม่สำหรับโบยังใหม่สำหรับเพื่อนๆยังใหม่สำหรับทุกคนนะครับไม่มีใครการันตีได้ว่าตัวไหนดีนะฮะมีแต่ความกาวกับกระปุกกาวข้างกายนะครับที่ทำให้เรายังไปต่อแล้วก็ยังถือเหรียญนี้อยู่นะครับโอเคครับจบแล้วนะครับสำหรับคลิปกาว Elrond ตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube ได้เลยนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเหรียญ Altcoin ตัวไหนที่อยากจะให้โบพูดถึงหรือ research เนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปก็ได้นะฮะเดี๋ยวโบจะเข้าไปส่องเล่นๆดูนะฮะว่าเอ้ยมันน่าสนใจอะไรยังไงหรือเปล่านะครับงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ